สวัสดีค่ะ วันนี้นามาทำงาน Big Clean นะคะมารับงาน Big Clean ค่ะ เป็นบ้านของลูกค้าของนาที่เขาเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์ คือมีบ้านหลายหลังนะคะ แล้วบ้านหลังเนี้ยที่นามา clean ตั้งแต่ปีที่แล้วตอนนี้เขาขายได้แล้วนะคะ ให้นามา clean เป็นครั้งสุดท้ายนะคะ บ้านหลังเนี้ยมันเป็นการทำ Big Clean นะคะจะเห็นได้ว่าบ้านมันสกปรกมากเลยนะคะ ตามพื้นนะคะเนี่ยค่ะ ตามพื้นจะสกปรกมากเลยนะคะ เวลาที่นารับงาน Big Clean เนี่ย คือนาจะรับเหมาทั้งหลังเลยนะคะ รวมทั้งกระจกด้วยนะคะ กระจกรอบนอกบ้านรอบทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ กระจกแล้วก็ ห้องนอนทุกห้องนะคะ ห้องครัวข้างในทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้เป็นห้องซักผ้านะคะ ห้องซักผ้าที่เขาเอาเครื่องซักผ้าออกนะคะ ก็คือมันจะสกปรกมากเลย ฉะนั้นเราต้องเช็ดให้เขาทุกที่นะคะ รวมทั้งข้างในนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาตู้นะคะ คือเราต้องเช็ดให้เขาด้วยนะคะ แล้วก็คือทุกที่เลยค่ะ ตามชั้นวางของนี่นะคะ แล้วก็ฝาตู้ข้างในนะคะ มันจะมีฝุ่นแล้วก็สกปรกมากเลยนะคะ มันจะเป็นงานที่ใหญ่มากนะคะ ฉะนั้นราคาที่นารับ clean วันนี้นะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยบาทจะอยู่ประมาณ 30,000 บาทนะคะ 30,000 บาทไทยนะคะ แต่ว่าเป็นรายได้ที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นรายได้ที่รวมภาษีอยู่ที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะคะ การทำ Big Clean เราต้องเช็คทุกที่นะคะ คือทุกห้องค่ะ ตามผนังทุกห้องเลยค่ะนะ ต้องรับทำให้เขานะคะ จะเห็นได้ว่าราคามันสูงก็จริง แต่ว่ามันมีdetail งานเล็กๆอยู่ในนี้นะคะ คราบสกปรกอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่ามากนะคะ แต่ว่า ตามผนังพวกนี้มันจะมีรอยดำๆแล้วก็หยากไย่ติดเต็มไปหมดนะคะ ฉะนั้นเราต้องใช้วิธีการขัดให้เขาให้สะอาดมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็น ตู้เก็บของของเขานะคะ อยู่ในโซนห้องครัวแล้วนะคะ ห้องครัวเราก็จะเช็ดให้เขาทุกที่นะคะ ข้างในเนี้ยค่ะ เช็ดทุกที่เลยค่ะ มันอาจจะตามวิดีโออาจจะมองไม่เห็นความสกปรกเท่าไหร่นะคะ มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ว หน้างานมันสกปรก มากๆค่ะ ฉะนั้น เราก็ต้องรับคลีนให้เขาทั้งหมดนี้เลยนะคะ แล้วก็เช็ดจากชั้นสูงลงไปที่ต่ำอะค่ะ มาห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็คือ ข้างในทั้งหมดเลยนะคะ ข้างในเช็ดด้วยนะคะ แล้วก็คือทุกที่นะคะ ห้องครัวข้างในเรารับทำหมดนะคะ การทำ big clean แล้วก็ตามชั้นวางของด้านบนนี้ด้วยนะคะ ต้องเช็ดตามชั้นฝาตู้นะคะ แล้วก็ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นก็ต้องทำนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ตู้เย็นก็สกปรกนะคะ จะเห็นได้ว่าตู้เย็นเขาสกปรกมากๆเหมือนกันนะคะ เราก็ต้องเอาออกมาขัดล้างให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ข้างในเตาอบนี่นะคะ เตาอบเราก็ต้องขัดให้เขาด้วยนะคะ คือนารับทำทุกอย่างนะคะ ในการทำ big clean รวมทั้ง oven นี้ด้วยค่ะ แล้วก็ข้างในนะคะ เตาแก๊สด้วยค่ะ ทั้งหมดนะคะ ทุกที่เลยค่ะ นี่ลูกสาวเริ่มขัดชั้นข้างในแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องล้างจานเราก็ต้องขัดให้เขาด้วยนะคะ ตามขอบขอบนี้มันจะสกปรกอะค่ะ แล้วก็ตกตาม skirt พวกนี้นะคะ แล้วก็หน้าต่างรอบบ้านทั้งหมดเลยค่ะ จะเป็นบ้านว่างนะคะ คือเขาขนข้าวของออกไปหมดแล้วนะคะ แล้วก็บ้านเขาขายได้แล้ว ฉะนั้นเราก็จะมาเช็ดตามขอบพวกนี้นะคะ ตามกระจกขอบทั้งหมดเลยนะคะ ตามชั้นวางของแล้วก็ ตามนี่นะคะ มูลี่เนี้ยค่ะหรือคือเช็ดทุกอันนะคะ เช็ดทุกที่ค่ะ กระจกก็เช็ดทุกที่นะคะ นี่คือเป็นสภาพที่นายังไม่ได้คลีนนะคะ แล้วก็ตาม skirt พวกนี้นะคะ ตามปลั๊กไฟทุกที่นะคะ เราก็ต้องเช็ค ด้วยนะคะ แล้วก็ดูหยักย่ายทุกที่เลยนะคะ ตามประตูนี้เราก็ต้องขัดให้เขาด้วยนะคะ ถ้ามันมีรอยดำๆแล้วก็กระจกเราก็เช็ดนะคะ บ้านนี้มี2ชั้นนะคะ เดี๋ยวนาจะพาขึ้นไปดูชั้นบนนะคะ อันนี้เป็นสภาพที่เรายังไม่ได้คลีน แต่ว่านาจะโชว์ให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ว่านาทำอะไรบ้างนะคะการทำ big clean มันได้เงินดีก็จริง แต่มันก็เป็นงานใหญ่นะคะ ฉะนั้น detail เล็กๆน้อยๆเราก็ไม่พลาดนะคะ ลูกค้าเขาจะได้มอบงานหลังหน้าให้เราด้วยนะคะ ถ้าเราทำให้เขาสะอาดสะอ้านทุกซอกทุกมุม ฉะนั้น การทำ big clean มันต้องละเอียดนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้เวลานานมากค่ะ พอขึ้นมาชั้นบน ก็ตามราวพวกนี้เราก็ต้องราวบันไดเนี่ยเราก็ต้องขัดเช็ดฝุ่นแถวนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ เช็ดมาทุกที่ค่ะ ตาม skirt พวกนี้นะคะ อันนี้เราก็ต้องเช็ดด้วยค่ะ จะมีฝุ่นเกาะอยู่เต็ม ไปหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ฝุ่นมันจะ เยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ห้องใส่เสื้อผ้าเขานะคะ คือตามตู้นี้ข้างในเราก็รับคลีนทั้งหมดเลยนะคะ ตามชั้นวางของที่อยู่ด้านนี้ค่ะ แล้วก็ตาม skirt คือทั้งหมดเลยนะคะ ก็ พอเข้ามาห้องนอนนี้นะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ห้องนอนก็สกปรกอีกนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขาย้ายเตียงออกไปแล้ว ฉะนั้น ฝุ่นที่มันเกาะอยู่ตาม skirt พวกนี้มันจะ เหนียวมาก เราต้องใช้วิธีการขัดนะคะ มันเช็ดอย่างเดียวไม่ออกนะคะ เราต้องเอาสกอตไบรท์มาขัดด้วยนะคะ ค่ะ มันจะฝุ่นมันจะ ถ้า แค่นี้นะคะ ฝุ่นเขาจะเยอะมากนะคะ ตามพรมนี่ก็ตามเนี้ยด้วยค่ะ พอเข้ามาห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำข้างในนี้เราก็ต้องเช็ดให้เขาด้วยนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ตามชั้นวางของเนี่ยค่ะ โซนด้านนี้จะเป็นห้องนอนที่2กับห้องนอนที่3นะคะ เขามีด้านบนนี้มี3ห้องนอนค่ะ อันนี้ห้องนอนที่2ที่3อยู่ด้านนี้นะคะ ก็สกปรกเหมือนเดิมอีกนั่นแหละค่ะ ฝุ่นมันจะเยอะมากเลยนะคะ คือฝุ่นเนี่ยมัน ทุกบ้านนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาย้ายของออกไปแล้วเนี่ย มันจะ เยอะมากเลยนะคะ อย่าง ตรงหัวเตียงเขาอะเนี่ยค่ะฝุ่น คือฝุ่นมันจะเยอะสุดๆไปเลยนะคะ ฉะนั้นเวลาเราทำ big clean เนี่ย ราคาเนี่ยเราต้องเช็คบ้านก่อนนะคะ เช็คบ้านให้ดีแล้วเราถึงไปบอกราคาลูกค้านะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำที่ 2ค่ะ ห้องน้ำที่2นะคะ แล้วก็ตามชั้นนี้มันจะสกปรกเหมือนกันนะคะ รวมทั้งข้างในด้วยนะคะ เราก็ใช้วิธีการขัดเช็ดให้เรียบร้อยสภาพที่ก่อนคลีนนะคะ นาโชว์เพื่อนๆให้ดูก่อนนะคะ แต่ว่า ตามวิดีโอ detail เล็กๆน้อยๆอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ อย่างราวบันไดนี้นะคะ ฝุ่นเขาจะเยอะมากเลยนะคะ เราต้องใช้วิธีการเช็ดไปทุกที่ค่ะ แล้วก็ ทำให้มันสะอาดมากที่สุดนะคะ แล้วก็ detail เล็กๆน้อยๆเราอย่าลืมนะคะ แล้วก็ นาขอไปทำงาน ให้ลูกค้าก่อนนะคะ เดี๋ยวนาทำงานเสร็จแล้วนาจะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกรอบนะคะ
การทำ Big Clean นะคะ มันจะมี detail เล็กๆ น้อยๆ เยอะมากมายเลยนะคะ เราต้องเข้าใจงานนิดนึงค่ะ แล้วก็ clean ให้ลูกค้าให้ดีที่สุดค่ะ ทุกซอกทุกมุมเลยนะคะ
เอากระดาษอันเก่าๆมาให้แม่นะปุ๊ ดูเหมือนง่ายเลยนะคะ แต่ไม่ได้ง่ายนะคะ ดูเหมือนมันจะง่าย งานเล็กๆที่ไม่เล็กเลยนะคะ นาจะใช้วิธีการเอา กระดาษทิชชู่ที่เราเช็ดที่อื่นแล้วที่มันสกปรกแล้วมาเช็ดเอาฝุ่นออกก่อนนะคะ เช็ดเอาฝุ่นพวกนี้ออกก่อนแล้วนาถึงจะขัดทีหลังนะคะ เพราะว่า ขัดเลยเดี๋ยวฝุ่นมันจะติดสกอตไบรท์เยอะไปนะคะ เช็ดออกก่อนรอบแรกรอบที่สองรอบที่สามแล้วนาจะเริ่มขัดนะคะ มันคราบมันเยอะมาก
กระจกเราก็ต้องเช็ดให้ลูกค้าด้วยนะคะ ทั้งด้านนอกและด้านในค่ะ เช็ดไปทุกที่เหมือนกันค่ะ ทั้งร่องกระจกด้วยนะคะ ส่วนบริเวณนี้เป็นบริเวณที่เขาเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกทั้งข้างในข้างนอกค่ะ สะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตามร่องประตูเนี้ยค่ะ ที่เราเดินออกไปมันจะมีรอยดำๆแล้วก็เช็ดให้เขาด้วยนะคะ
ชมพู่ นะ คนหายแล้ว เกลี้ยงบ่ล่ะลูก ฝุ่นหลายบ่ลูก ขัดบ่เอาสกอตไบรท์ขัดบ่ลูก
ส่วนชั้นวางของในตู้เย็นเราก็ต้องเอาออกมาล้างให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าคราบต่างๆในตู้เย็นมันจะเยอะมากเลยอะค่ะ มันอาจจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่านะคะ แต่ว่าหน้างานเนี่ยมันสกปรกมากนะคะ เราต้องขัดล้างทุกชิ้นเลยค่ะ ลูกชายเป็นคนทำตู้เย็นนะคะ แล้วก็เช็ดกระจกค่ะ ลูกๆช่วยกันทำงานนะคะ เรามาเริ่มงานบ้านหลังนี้ตั้งแต่ตอน 9 โมงเช้านะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นี่เป็นสภาพห้องน้ำชั้นบนนะคะ ห้องน้ำที่ 1 เราคลีนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเช็ดไปทุกที่แล้วค่ะ ข้างในแล้วก็ขัดเปียกแล้วก็เช็ดให้แห้งแล้วนะคะ ตามชั้นวางของแล้วก็เช็ดให้ลูกค้าทั้งหมดสะอาดแล้วค่ะ ห้องนอนนี้เราก็เช็ดไปทุกที่เหมือนกันค่ะ ตามสเกิร์ตตามประตูนะคะ เราเช็ดทุกที่ค่ะ อันนี้ห้องน้ำที่2นะคะ เราก็คลีนเสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ ตามชั้นก็เช็ดให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพหลังคลีนนะคะ ห้องนอนเราก็เช็ดไปทุกที่แล้วค่ะ ตามสเกิร์ตฝุ่นมันจะเยอะแล้วก็เอาออกให้เขาให้หมดนะคะ ดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนห้องครัวนี้เราก็คลีนทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เช็ดไปทุกที่เหมือนกันค่ะ รอบๆนี้เราก็เช็ดให้เขาทั้งหมดนะคะ ตามชั้นวางของทุกที่เลยค่ะ ทั้งข้างในแล้วก็ข้างนอกนะคะ กระจกลูกชายก็เป็นคนรับผิดชอบคลีนไปทุกที่แล้วนะคะ เช็ดไปทุกที่แล้วค่ะ ตามชั้นนี้ข้างในเราก็เช็ดให้เขาเรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นเราก็ถูเรียบร้อยแล้วค่ะ ราคาคลีนวันนี้นะคะ นารับทำบิ๊กคลีนวันนี้บ้านหลังนี้นะคะ ราคา 30,000 บาทค่ะ แต่ว่าเป็นราคาที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะคะ เป็นราคาที่ยังรวมภาษีอยู่นะคะ เราต้องนำภาษีมาหักออกแล้วก็หักค่าใช้จ่ายต่างๆออกนะคะ
ก็นามาทำ big clean หลังนี้นะคะ ตั้งแต่ตอนเช้านะคะ9โมงเช้านะคะ เพิ่งจะเสร็จนะคะ เป็นเวลา บ่าย 2:47นะคะ รายได้การทำ big clean ของวันนี้ก็ 30,000 บาทไทยนะคะ เป็นรายได้ที่ยังไม่ได้หักค่าใช้จ่าย จะเห็นได้ว่ามันใช้ระยะเวลาในการทำงานนานเหมือนกันนะคะ วันนี้นาทำอะไรบ้าง นะคะ ในการทำ big clean ก็คือ detail ตรงนั้นมันจะเยอะเราต้องทำงานให้ลูกค้าให้ละเอียดนิดนึงแต่ว่าเพื่อนๆน้องๆคนไหนไม่เข้าใจหรืออยากสอบถามอะไรนะก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะว่าการทำ big clean ทำอะไรบ้างยังไง คือ detail ตรงนั้นมันเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็คือเรารับเหมาทำให้เขาทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็ งานมันต้องใช้เวลาแล้วเวลาเราดูงานเนี่ยต้องละเอียดนิดนึง เพราะว่า บ้านมันจะสกปรกแล้วฝุ่นมันจะเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ตามจุดต่างๆเนี่ยเราต้องเช็คให้ลูกค้าให้ละเอียดนะคะ ส่วนวันนี้นะต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ